และงานละครบิ๊กโปรเจกต์อีกหนึ่งเรื่องของค่ายบรอดคาสต์เรื่องกี่เพ้าก็กำลังเตรียมเปิดกล้องอย่างเข้มข้น โดยนอกจากนางเอกแอนทองจะมาเปิดตัว 2 เวอร์ชั่นทั้งผีทั้งคนแล้ว ล่าสุดก็ให้นักแสดงรุ่นครู พี่แหม่มจินตราอาหนิงนิรุตบุ๋มปนัดดาผัดไทย มาลองชุดกี่เพ้าทำผมแต่งหน้าจีนกันอย่างพร้อมเพรียง แต่ละคนระดับมือโปรรู้ท่วงท่าและคาแรคเตอร์ของตัวเอง แบบพร้อมเข้ากล้องถ่ายทำกันทันที พอแค่ถ่ายภาพนิ่งก็เลยปล่อยพลังออร่า เห็นบุคลิกในเรื่องชัดเจน เหมือนร่วมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนวันจันทร์หน้านี้กันเลยละค่ะ
วันนี้เหรอคะชอบค่ะ
ชอบไหมครับ
ก็จะเล่นเป็นผู้หญิง ซึ่งค่อนข้างจริงจังเป็นนักธุรกิจนะคะ แล้วก็เป็นเภสัชกร แล้วก็ บุคลิกก็จะขรึมๆนะคะ ดูเหมือนคนลึกลับลึกลับนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพี่หนิงเล่นเป็น
ครับ ผมชื่อใน
ในเรื่องชื่อ
เจ้าสัว งั้นเดี๋ยวคอยดูก็แล้วกัน
จะได้ไม่โอเคค่ะ พี่หนิงเองก็จะเป็นคนที่ชอบสะสมเกี่ยวกับเรื่องของกี่เพ้า
จะเก็บกี่เพ้าไว้อนุรักษ์
ตั้งแต่ในบรรพบุรุษอะไรเงี้ยอนุรักษ์อะไรเงี้ยรับรองค่ะว่าสนุกเข้มข้นมีหลายรสนะคะ